เสาร์ ไลฟ์สดเลยนะคะ เป็นราคาพิเศษ ซึ่งเป็นช่วงที่จะพายุเข้าเนี่ย แล้วก็เป็นช่วงหน้านาเนาะ แล้วผ้าไหมเนี่ย เป็นลายเขาเรียกอะไรนะ น้ำไหลอะค่ะ มันจะไม่ค่อยเหมือนกัน คือผืนเดียวในโลกอะ เพราะฉะนั้นในเนี้ยมีอยู่3ผืนนะคะ รวมส่ง 1,550 คลิปนี้จะโพสต์นะคะ ผืนที่1นี่ทอ อันนี้ทอเหยียบเหาะด้วยนี่เนาะ ใช่ไหมนี่ ไม่ได้เหยียบหรอ เอามันมีก้นหอยตัวนี่ นี่ผืนนี้พิเศษเลยนะคะ อ่ะคลี่ให้ดูหน่อย ช่วยกันหน่อย อันนี้เหยียบเหาะนะ 1,550 เบอร์1ค่ะทุกคน อ่ะนี่เดี๋ยวจับช่วยจับหน่อยสิคะ มันเป็นลมฤดูพายุจะเข้าทุกคน อาจจะช่วยเหลือแม่ค้า 1,550 นี่ยังไม่อาบน้ำยา แต่ว่ารวมส่งให้ ทุกคนดูนะ เหยียบห่อเนี่ยมันยากกว่า แต่เราเหมาขายนะ ทุกคนดูนะ ดูมันจะมีลายอย่างเงี้ย ก้นหอยเขาเรียกว่าโคมนะคะ 1,550 เบอร์1จะเป็นโทนออกครามเคมี แล้วก็เป็นสีบานเย็นนะคะ เนี่ย เห็นไหม ทุกคนดูนะ ผ้าไหมสุรินทร์อ่ะ เบาที่สุด ราคาเบาสุดแล้วจับต้องได้ นี่เบอร์1นะ เบอร์1ไม่สามารถเป็นนางแบบได้เลย เพราะว่าลมมันแรงนะคะ ลมมันแรง ก็เลยไลฟ์สดนะคะ เนี่ย 1,550 เพราะว่า 100 เซนติเมตรคูณ 2 เมตร เบอร์1นะคะ เนี่ย นี่ตัวเนี้ยเหยียบเหาะ10 10 แล้วก็วนมา1เนี่ย ทุกคนมันไม่ง่ายนะคะเนี่ย ดูสิเนี่ย มือนะคะ ไม่ใช่เครื่องนะคะ เบอร์1นะ เบอร์1เบอร์2เบอร์2นี่ก็ลายน้ำไหลก็เป็นผืนเดียวในโลกค่ะทุกคน คือเอาหัวหมี่มาทอนะคะเป็นเบอร์2พายุจะเข้านะคะ เบอร์2ค่ะทุกคน 1,550 ช่วยเหลือแม่ค้าค่ะ ได้ค่าขนมนิดหน่อยค่ะ ต้องช่วยกันค่ะ ไม่ได้เข้ามาเพื่อค้าขายเข้ามาเพื่อช่วยเหลือ แต่มาไม่ได้ก็โพสต์ที่ช่องนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เขาอยากให้ช่วยก็ไลค์นะคะทุกคน แล้วมันราคาเบามาก 1,550 ถ้าอาบน้ำยาก็ 80 แต่ถ้าอยากได้ดิบๆเนี่ยออกมาจากกี่ทอเห็นไหมคะทุกคนดูนะ ทุกคนดูนะ นี่คือเสน่ห์ของลายน้ำไหลนะคะ นี่คือเบอร์2ไม่มีการเหมือนเลยนะคะ เพราะว่าเขาเอาหัวหมี่แต่ละหัวหมี่มาเห็นไหมเนี่ย เห็นอย่างเงี้ยมันคือเสน่ห์ของผ้าไหมเห็นไหมคะ มันไม่ได้ขาดค่ะ มันคือการกระทบฟิล์มนะคะ นี่คือลายน้ำไหลเบอร์2ลมแรงมากเลย ว่าจะยืนให้ไหมคะ จับก็อันนี้นะคะ นี่คือเบอร์2นะ นี่ โอ้ ลมแรงสุดๆนะคะ ถ้าใครคอมเมนต์ในนี้ไม่เป็นก็เบอร์มือถือไกด์แพทนะคะ ทักมา 2571709 จดไว้เลยนะคะ 0812571709 นะคะ ถ้าใครอยากได้ไหนแคปหน้าจอมานะคะ นี่เบอร์2นะคะ 1,550 3 ตะกอ 3 ตะกอดูยังไง ข้างนี้จะซีดค่ะ ข้างหลังจะซีด ข้างหน้าจะเข้มนะ อ่ะ นี่เบอร์2 ต่อไปเบอร์3 เบอร์3นะ เนี่ยเห็นไหมมันไม่เหมือนกันเลยแม่ค้าคลี่ซิเร็ว ช่วยคลี่หน่อย อ่ะ นี่คือเบอร์2 เบอร์3ของลายน้ำไหลค่ะ มันไปตัดแสกหรือจะสวยมากเลยนะคะ เนี่ยหนึ่งผืนจะไม่เหมือนกันคือเสน่ห์ของลายน้ำไหลนะคะ เบอร์3 1,550นี่ถูกมากนะคะ ผ้าไหมไม่ได้ทอง่ายนะคะ กว่าจะได้นะคะ นี่คือ 1,550 นะ และพิเศษ3ตะกอมา ใครเอาลายสวยๆมา3ตะกอ นิ้วนี้ 1,550 นะคะ ลายน้ำไหล ตัวนี้ก็พิเศษนะคะ 1,700 สำหรับเบอร์4เป็น3ตะกอสำหรับเฉพาะที่ตลาดนะคะ เนี่ยช่วยเหลือแม่ค้า 1,750 รวมส่งนะคะ เป็นสีออกอะไรนะ สีออกอะไรนะ เม็ดมะขาม ไม่ใช่ เปลือกมังคุด เบอร์4ลายนาคีก็คือน้องแต้วเอาไปใส่ จริงๆมันคือโคมใหญ่นะคะ 1,750 นะคะ นี่คือราคาที่ตลาดนะคะ ช่วยไหมคะ เพราะฉะนั้นสิทธิ์นี้เป็นของคุณผู้ชมนะคะ เห็นไหม นี่เบอร์4แล้วไหนอีกคะ ไหนสวยๆมา มา นี่ 1,750 1,750 เบอร์5เบอร์5 1,750 เบอร์5สวยค่ะ สนใจไหมคะ แคปหน้าจอ อยู่ตลาดอยู่ค่ะ ตอนนี้ค่ะ เฉพาะในไลฟ์นะคะ เพราะว่านี่คือราคาตลาดค่ะ เบอร์5เอามาแม่ค้ามาใกล้ๆนี่ค่ะ 1,750 ก็คือลายดอกมะเขือท้องผ้าจะเป็นสีออก เนี่ยค่ะเขาเรียกว่าอะไรกรมท่าค่ะ แล้วก็มัดหมี่แบบนี้นะคะ เบอร์5เป็นลายกาตรอปนะคะ เบอร์5แคปหน้าจอมาค่ะ ในเวลานี้ไกด์แพทยังอยู่ถึงเที่ยงถึงบ่ายค่ะ แคปหน้าจอมานะคะอ้าวแล้วมาทางไหนอีกมาไหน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 โฮอันนี้อัมปรมเท่าไหร่อัมปรม1,400ค่ะ อันนี้ไหมบ้านพุ่งยืนนะคะอัมปรม 1,450 นี่ก็ราคาพิเศษนะคะ ไหมบ้านพุ่งยืนก็แปลว่ามัดหมี่ทั้งเส้นพุ่งเส้นยืนแล้วก็เป็นไหมบ้านแล้วก็ดูค่ะ เนี่ยค่ะ กำได้อย่างเงี้ยค่ะเนี่ย กำได้เนี่ยไหมเนี่ยไหมน้อยเนี่ย เบอร์5นะคะก็คือ อัมปรมนะคะ 1,450 ปกติ 1,500 1,600 แต่ช่วยแม่ค้านะคะเพราะฉะนั้น ใครชมคลิปนี้แล้วแคปหน้าจอมาค่ะ ไกด์แพทย์จะอยู่ถึง เที่ยงครึ่งนะคะแคปหน้าจอมาแม่ค้าอยู่ต่างอำเภอค่ะ นะคะอันนี้คือลายราชินีผ้าไหมราชาก็คือมัดหมี่ทั้งเส้นพุ่งและเส้นยืนทุกคนดูนะ ไม่ใช่ว่าทอง่ายนะมัดหมี่ยากมากได้ขนาดนี้ดูก่อนนะ นี่คือราคาพิเศษนะคะ 1,450 เฉพาะที่ตลาดสดตลาด ผ้าไหมวันเสาร์นะคะทุกคน ถ้าทุกคนรู้ว่า มันทอยากดูมัดหมี่นะ นี่คือลายอัมปรมนะคะแคปหน้าจอมาแล้วทักไกด์แพทมานะคะ ตัวนี้ก็คือลาย สาคูเป็นอัตลักษณ์ผ้าไหมสุรินทร์ราคาเท่ากัน นะคะคลี่หน่อย ให้ดูว่าเป็นลายโบราณนะคะนี่คือลายโบราณนะ มาเทียบกันนะคะอัมปรม กับลายสาคูสาคูจะเป็นแบบนี้ค่ะดูนะ ดูสาคูนะ คุณผู้ชมคิดว่าง่ายไหมคะไม่ง่ายเพราะฉะนั้นเป็นผ้าไหม2ตะกอค่ะตระกูลนี้เป็น2ตะกอนะคะ ค่ะ ราคานี้ไม่ได้นะคะนี่คือตลาดนะคะ แต่ให้ราคาตลาดเพราะว่า FC ไกด์แพทเฉพาะเวลาไลฟ์เท่านั้นถ้าแพทโพสต์ก็จะอีกราคาเวลาแพทเอาไปโพสต์ที่บ้านเพราะว่าแพทต้องมีค่าขนมตัดต่อถ่ายทำกว่าจะได้1คลิปคุณผู้ชมชม10นาทีไกด์แพทจะเป็นลม <laughs> แต่นี่ไกด์แพทโพสต์ที่ตลาดช่วยแม่ค้านะคะเพราะฉะนั้นสนใจ นะคะนี่คือลาย สาคูนะคะแล้วมาเจอ ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้อีกผืนนี้ ผืนนี้ ผืนนี้ผืนนี้ลาย เอาโชว์หน่อยนี่ผืนนี้กุหลาบถ้าอยากได้บอกกุหลาบแคปหน้าจอมา เท่ากันนะ 1,750 เป็นพิเศษ ถ้าชมในคลิปไกด์แพทไม่ใช่ราคานี้นะคะ เพราะว่าแพทมีต้นทุนมีค่าขนมจากตัวนี้แต่นี้ช่วยแม่ค้าราคานี้เลยแต่ต้องชมในไลฟ์สดนี้ถึงเที่ยงครึ่งนะคะแล้วติดต่อมาแคปหน้าจอบอกว่านี่คือลายกุหลาบ3ตะกอทุกคนแล้วเป็นสีออก แดงเลือดหมูนะคะ ลายกุหลาบนะบอกว่าลายกุหลาบ เนี่ยเห็นไหมคุณผู้ชมดูการมัดหมี่นะ ดูการมัดหมี่นะ ดูการมัดหมี่นะ สัญญาณชัดกด1ให้หน่อยได้ไหมคะ นี่ลายกุหลาบค่ะ บอกมาเลยลายกุหลาบ ใครสนใจลายกุหลาบ กด1ค่ะ แคปหน้าจอแล้วไปที่เบอร์ไกด์แพทในหน้าช่องนะคะ 0812571709ต่อไปนี้ใช่ลายนั้นไหมใบไม้ไหม มาดูลายใบไม้ค่ะ มาดูลายใบไม้ มาดูลายใบไม้ค่ะ ลายใบไม้มาดูลายใบไม้ นี่การมัดหมี่ไม่ง่ายนะคะ ทุกคนมาดูการมัดหมี่นะ นี่คือดอกพิกุลนะ เชิงล่าง แล้วก็แก้วชิงดวงหรือลายใบไม้ลายเดียวกันค่ะ เป็นสีโทน เปลือกมังคุดนะคะ นี่นะคะ ถ้าสนใจนะคะ ราคานี้เฉพาะในไลฟ์ถึงเที่ยงครึ่งนะคะ ทักมานะคะ ใครที่เป็น FC ไกด์แพทต้องมีเบอร์นะคะ แล้วจะต้องรู้จักเบอร์ ถ้าใครยังไม่คุ้นเคยก็ไม่เป็นไรนะคะ ดูไปนี่คือการช่วยเหลือ เข้ามาเพื่อส่งเสริมผ้าไหมสุรินทร์ให้ทุกคนรู้จักนะคะ อ่ะแล้วมาผืนนี้ อันนี้ถ่ายแล้วยัง อันนี้ถ่ายแล้วเนาะ อันนี้ถ่ายยัง อ่ะใกล้วันแม่นะคะ อ่ะใกล้วันแม่มาดู ใกล้วันแม่ สิงหา โอ้เอ็งง่วงนอนแล้วแม่ค้านี่ แม่ค้ากุยซอน กุยซอนแม่ค้า เอ็งจองบานลวหน้าเอ็งกุยซอนน่ะ กุยแปลว่าลุกก่อน ตัวนี้เป็นลายเชิงเขาเรียกว่าลายทางด่วนนะคะ วันแม่ค่ะทุกคน บอกไกด์แพทย์แล้วว่าอยากได้ลายทางด่วน สีฟ้า นะคะ สีฟ้า 1,750 เพื่อช่วยเหลือนะคะ แคปหน้าจอมาไกด์แพทย์จะอยู่ถึงเที่ยงครึ่งนะคะ แล้วโหลดลงไปที่ช่องแคปหน้าจอมา แต่ต้องโอนเท่านั้นนะคะ ต้องโอนและแพทย์ก็จะซื้อกับแม่ค้าให้นะคะ ไม่มีปลายทางสำหรับกรณีอยู่ที่หน้าร้านนะคะ แล้วก็ต่อไปเป็นสีเขียวเหนียวซับสำหรับเป็นเชิง แล้วก็ข้างล่างเป็นดอกมะเขือบอกว่าอยากได้สีเขียวนะคะ นี่เห็นไหมสวยไหม สวยไหมคะ เขียวเหนียวซับ มัดหมี่สวยมากนะคะ อ่ะ แล้วขอดูสีน้ำเงิน น้ำเงิน บอกเลยว่าน้ำเงิน ขออยากได้น้ำเงินค่ะไกด์แพทน้ำเงิน น้ำเงินเชิงล่าง ดอกมะเขือค่ะ น้ำเงินเชิงล่างดอกมะเขือ 1,750 รวมส่งยังไม่อาบน้ำยา เอาไปอาบเองก็ได้ค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวยังไม่จบไหมคะชบสั้น นี่นะคะราคาตลาดนะคะ ราคาตลาด ดูนะ สีน้ำเงินคุณผู้ชมดูฟ้ากับน้ำเงินมันต่างกันเห็นไหมตัวนี้จะเป็นฟ้าสดใสอะ ฟ้าน้ำทะเลใช่ไหม ตัวนี้เป็นสีน้ำเงิน อ่ะต่อไปขอม่วงหน่อยจองบานม่วงม่วงมาม่วงอ่ะ นี่อ่ะใครชอบสีม่วงคุยกันแบบนี้เลยดีกว่าเนาะ ผ้าไหมนี่จากสีขอตำบลเสดย จารพัฒทอกระทั่งหมู่บ้าน วันๆไม่ทำอะไรทอแต่ผ้าไหม <laughs> ม่วงนี่สวยจ้าคุณผู้ชม นี่ม่วงนี่สวยมาก 1,750 นะคะ แต่ต้องซื้อภายในเที่ยงครึ่งนะ แล้วทักมา จดเบอร์นี้ 0812571709 เอาปากกาไว้จดนะคะ 0812571709 แต่ใครเป็น FC ไกด์แพทไปที่หน้าช่องค่ะเบอร์ทุกคลิปมีเบอร์โทรไกด์แพทหมดเลยเป็นทั้ง ID ไลน์และเป็นเบอร์โทร อ่ะอันนี้ฟ้าอีกฟ้าหนึ่งแต่จะเป็นฟ้า อ่อนอันนี้ฟ้าสดค่ะนี่ฟ้า อันนี้ฟ้าออกฟ้าทะเลเนาะอันนี้จะเป็นฟ้าออก ฟ้าเทานะคะมันจะออกฟ้าเทา อ่ะ ฟ้าเทานะคะฟ้าเทาหรือไหม ฟ้าเทาอ่ะมาดูสีดำ จองบานกระหอม กระหอมแปลว่าดำ นี่เอ้ยพูดผิด กระหอมนี่สีแดง สีดำ ขมเมาห่วยเหนื่อยเตอใหญ่คอ แสดงว่าแม่ค้าตั้งใจฟัง <laughs> เอาใหม่สิสีดำเรียกว่าอะไร ขมเมา สีขมเมานี่ไปบอกว่าเมื่อกี้สีกระหอมกระหอมก็คือสีแดงค่ะ ใหญ่คอเฮยนะ จองรู้ว่าคนสุรินทร์ดูไหมยีจะเพิ่งไปว่ะยังไม่ทำไหนเลยแม่ค้านี่เด้อแม่ค้านี่ใจร้อนเนาะ จะโตนานี่จองโตปะเตี้ยบ่ จงสงีบบ่ อย่างรับนะสีดำ สีขมเมาสีสเมากับซอก็คือมัดหมี่สีขาวนะคะ สวยมากใส่ไปงานอวมงคลนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะคุยกันเลยว่าสีดำแบบนี้นะคะ ในไลฟ์แม่ค้าจากศรีขอรภูมิตำบล โดยจอชมหอยจารพัฒน์อ้าวขอดูลายนพเก้า ใกล้วันแม่แล้วนะคะนพเก้า นพเก้าเป็นลายมงคล แล้วก็มัดหมี่ไม่ง่ายค่ะนพเก้ามาดูนะนพเก้าเนี่ยนพเก้าบอกเลยค่ะว่าอยากได้ลายอะไรนพเก้า หรือไลฟ์เสร็จแล้วโทรมาบอกเองไกด์แพทจำได้หมดนะคะหลังจากไลฟ์มีเบอร์โทรนี่คือนพเก้า1750เพื่อ FC นะคะ ถ้าในช่องจะไม่ใช่ราคานี้เพราะว่าไกด์แพท เมื่อนำไปบ้านแล้วไกด์แพทจะต้องตัดต่อถ่ายทำลงเสียงเหนื่อยกับคุณผู้ชมใส่รองเท้าส้นสูงแต่งตัวโอ้ยเหนื่อยอันนี้ช่วยอย่างนี้เลยราคานี้เลยนะคะเพราะฉะนั้นลายนพเก้านี้ นี่ค่ะนพเก้านะคะนพเก้า นี่นพเก้าดูนะ นี่ นพเก้าสีออกฟ้าวันแม่นี่ใส่ได้เลยนะคะแต่ว่าเชิงล่ามจะเป็นแบบนี้นะ นะดูไหมคะ ต่อไปสุดท้าย เอาอันนั้นมานี่ยังไม่ได้โชว์บอก โชว์แล้วบอกนู่นน่ะ นี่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 ขอดู คนเราชอบไม่เหมือนกัน อ่ะลายสับปะรดไปอยู่ที่ผ้าไหมได้อย่างไรสวยตัวนี่ เป็นคิวส์เลยนะ เคี้ยวอะไรนะ
ตัวดำ
เคี้ยวดำบ่ อ่ะลายสับปะรดมัดหมี่สวยมากราคา 1,750 ทักมาถึงเที่ยงครึ่งนะคะ นี่ค่ะ คุณผู้ชมคะ ดูการมัดหมี่กันนะนี่ ดูการมัดหมี่นะ ถ้ากายแพทย์เป็นนางแบบนี้ไม่เหลือละค่ะแต่ปัญหาคือ แม่ค้าจับกล้องไม่เป็นอีกกายแพทย์ก็ต้องจับกล้องเองแล้วก็ซูมแบบนี้ค่ะทุกคน ละออจะนับจะน้อยจะนายนะคะสีออกเป็น เขียวแบบเขียวเขียวอะไรอ่ะ เขียว เขียวขี้ม้าบ่
อันนี้เขาเคลือบสีน้ำเงิน
เขาเคลือบสีน้ำเงินต่อด้วยคุณผู้ชม
ทำยาก
ทำยากเพราะฉะนั้นสนใจ ทักโทร ID Line มา 081-257-1709 หมายเลขที่ออก 081-257-1709 โปรดฟังอีกครั้งหนึ่ง <laughs> หมายเลขที่ออกที่ต้องโทรหาจองบางสบทสมัยสเรน 081-257-1709 มาดองตี 081-257-1709 นะคะนี่คืออยากได้อะไรคือนี่คือสีบานเย็นนะตัดไป นี่นพเก้านะคะนพเก้าตัดไปนะคะนี่คือ 1,700 นะและนี่คือ สีออก ฟ้าเทานะคะ ตัดไปแจ้งบอกแบบนี้แล้วก็สีม่วง สีม่วงสีม่วงสวยมากคุณผู้ชมสีม่วงอ่ะแคปหน้าจอมาแล้วก็ตัดไปนี่คือ 1,700 นะ 1,750 แล้วก็สีน้ำเงิน สีน้ำเงินจองบ้านก็แคปหน้าจอแล้วก็ตัดไป แล้วก็สีเขียวสีเขียว สีเขียวนะคะสีเขียว สีเขียว 1,750 ค่ะต่อไปสีน้ำเงิน สีน้ำทะเล สีน้ำทะเลนะคะน้ำทะเล ตัดไปแล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้กุหลาบกุหลาบคลี่ใหม่ คลี่ใหม่ทวนใหม่ไงกุหลาบ 1,750สนใจตากไปสีแดงเลือดหมูนะคะแล้วก็ลาย ใบไม้คือลายแก้วชิงดวงโอ้ไกด์แพทนี่เก่งเนาะทุกวันนี้ทำไงนี่จำบานต่างอ้อเลยนะ ไหม เด้งต่างอ้อนี่แม่ค้าสู้หนูไม่ได้แล้วไอ้เนยเตอ แก้วชิงดวงนะสนอมเตอใหญ่ขแม่บานะสดับบานะแมวโอนนะคุณผู้ ชมบอกว่ายายฟังบ่ออกเว้าเล่าได้บ่เว้าเล่าก็ได้ค่ะลายแก้วชิงดวงค่ะยาย สนอมเตอยายเลียวตะบานะ <laughs> นี่คือ 1,750 นะคะเพราะฉะนั้นแคปหน้าจอแล้วทักมาเอาสีดำมาเมื่อกี้ยังไฮไลท์หมดสีดำนี่สวยค่ะ 1,750 โยนมาอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะจบไลฟ์นะคะจะไปร้านอื่นแล้วจะเป็นไลฟ์ไปมุมอื่นนะ จะไปสีร้านอื่นอ่ะสีดำ ดำภาษาเขมรคือเฮาขเมา นะคะซอคือสีขาวขเมา ถ้ากระหอมนี่คือสีแดง นี่คือสีดำขาวมัดหมี่สวยมาก 1,750 ทักมานะคะ ทักมาเลขที่ออก ที่คุณต้องติดต่อและคุณจะได้ผ้าไหมไปครองโปรดฟังอีกครั้งหนึ่ง 0812571709 มาดองตีดโปรดฟังอีกครั้งหนึ่ง 0571709 เป็นทั้ง ID และเป็นทั้งเบอร์โทร นะคะ <laughs> ไปแล้วนะคะเด้อแล้วก็ อันนี้อีกนะคะ อันนี้2ตะกอคือสาคู 1,450 แล้วก็ลายอัมปรม 1,450 เป็นราชาแห่งผ้าไหมมัดหมี่ทั้งเส้นพุ่งและเส้นยืน ไม่มีใครทอได้สวยเท่าจังหวัดสุรินทร์เหลา เนื่องจากว่ามัดหมี่ยากมากนะคะ ที่จะได้แบบนี้เพราะฉะนั้น เบอร์โทร พูดไปหลายครั้งแล้ว <laughs> ใครที่เคยเป็น FC เบอร์โทรอยู่ในใจคุณแล้วแต่ใครเป็นคนใหม่โปรดฟังครั้งสุดท้าย <laughs> ก่อนจะล่ำลาจากไลฟ์นี้ไปทางร้านอื่น 0812571709 เอาเสียงเพราะๆไหมคะ 0812571709 ฟังแล้วก็อย่าหัวเราะ <laughs> มาซอยซื้อเนี่ยค่ะเด้อไปแล้วค่ะเด้อไลฟ์นี้21นาทีแล้วใครสนใจไม่เกินเที่ยงครึ่งโทรมาว่าอยากได้สีอะไรแค่จะเดินกลับมาเดี๋ยวจะไปไลฟ์อีกมุมหนึ่งนะคะทุกคนขอบคุณที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กับผ้าไหมสุรินทร์ขอบคุณจากทุกอำเภอทั่วประเทศไทยทั่วโลกที่รับชมจากช่องนี้และสนับสนุน โดยการมาซื้อที่นี่เองจากไกด์แพทประชาสัมพันธ์และสนับสนุนไกด์แพทจากแพทโพสต์ที่บ้านเพราะโพสต์ที่บ้านนี่คือสามารถควบคุมเสียงได้และตัดต่อถ่ายทำได้สวยกว่าเพราะว่าอันนี้มือถือผ้าไหมเป็นนางแบบไม่ได้ขอบคุณที่ติดตามรับชมและทักมาภายในเที่ยงครึ่งถึงจะได้เพราะแม่ค้าก็จะกลับประมาณเกือบบ่ายโมงนะคะตอนนี้ทักมาได้สวัสดีนะคะเดี๋ยวมีอีกไลฟ์หนึ่งจะเปลี่ยนมุมไปอีกเพราะว่าตลาดเป็นรูปตัวยูมีกว่า50ร้านค้านะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีค่ะ สนใจรีบทักมานะคะ ราคานี้ราคาตลาดจ้า